สวัสดีนะคะ ชื่อพิมชนก กฤษลนภาพัฒน์ค่ะ ชื่อเล่นน้องพิมนะคะ น้องพิมเมื่อก่อนมีปัญหานะคะ ดูรูปนะคะ หน้าเหี่ยวย่นมากเลยค่ะ
เหมือนแม่ค้าขายของตลาดดอนหวาย
และ แล้วอัพนุชนะคะ ได้มาหาน้องพิมที่บ้านค่ะ แล้วน้องพิมอยากได้ความสวยกลับมาค่ะ ก็เลยพยายามหาสินค้านะคะ ที่ทานแล้วทำให้หน้าเราตึงแล้วก็ผิวใสขึ้น เพราะเราเลขสี่แล้วค่ะ ไปทานสินค้าตัวไหนนะคะ ก็ไม่เห็นผลเลยค่ะ แล้วมาอยู่ที่บริษัทไลออนมอลล์นะคะ ซึ่งทานวันหนึ่งนะคะสองเวลาค่ะ เช้าหนึ่งเย็นหนึ่งนะคะ ปัจจุบันได้แบบนี้นะคะ
เอ่อที่ติดใจตรงที่ว่าที่เล็กพูดไปเมื่อกี้เนี้ย ผู้หญิงทุกคนหน้าชมพูออกฟูทั้งก้อนกระชับ หลังจากเขาบินบินไปมันเป็นอย่างที่พี่เล็กพูดไหม
เต็มค่ะ
อะไรมันเป็นยังไงบ้างลองบอกให้ชัด
ตึงหมดทุกอย่างเลยค่ะ
ไม่เชื่อ จริงเหรอ
จริงค่ะ
พี่เล็กพูดเหมือนอยากจะพิสูจน์นะพี่เล็กนะ มันยังไงยังไง ชมพูไหม
ชมพูค่ะ
โอ เค โอเค ขอบคุณน้องพิมครับผมครับ